หลังจากที่เกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยและก็กัมพูเชีย ในช่วงวันที่ 24 เดือนกรกฎาคมปี 2025 ที่ผ่านมา ส่งผลเฮ็ดให้ในปัจจุบัน นโยบายในการจัดซื้อจัดหาระบบอาวุธอุปกรณ์ เครื่องมือทางทหารสำหรับกองทัพของไทยนั้น ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกกล่าวถึงเป็นวงกว้าง บ่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อระบบอาวุธสำหรับภาคส่วนกองทัพอากาศ การจัดซื้ออาวุธสำหรับกองทัพบก ตลอดถึงการสั่งซื้ออาวุธสำหรับภาคส่วนของกองทัพเรือ โดยเฉพาะแม่นในกรณีล่าสุด มีรายงานว่ากองทัพเรือของไทย ได้ผ่านแผนการการจัดซื้อเรือดำน้ำชุดใหม่ จากโครงการเดิมในการสั่งซื้อเรือดำน้ำ S26T หรือ Yuan Class ที่ถูกระงับไปก่อนหน้านี้ แต่เนื่องจากปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับทางกองทัพกัมพูเชีย ส่งผลเฮ็ดให้โครงการดังกล่าวได้รับการฟื้นฟูและก็มีการเดินหน้าในการสั่งซื้อเรือดำน้ำ Yuan Class ซึ่งจะมีการนำใช้ระบบเครื่องยนต์จากจีนทั้งหมด ส่งผลเฮ็ดให้เรือดำน้ำ S26T สำหรับกองทัพเรือของไทย จะกลายเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่ได้รับการออกแบบและพัฒนา โดยใช้เทคโนโลยีของจีนแบบ 100% โดยก่อนหน้านี้เรือดำน้ำในชั้น Yuan Class หรือ S26T แม่นอาศัยเทคโนโลยีจากค่ายของยุโรปในการนำมาผลิตหรือประกอบขึ้น โดยเฉพาะแม่นส่วนที่สำคัญก็คือระบบเครื่องยนต์ ก่อนหน้านี้จีนมีการนำเข้าระบบเครื่องยนต์เรือดำน้ำจากเยอรมนี แต่เนื่องจากสภาพความสัมพันธ์ระหว่างจีนและเยอรมนีตกต่ำเฮ็ดให้ทางด้านเยอรมนีมีการยกระดับมาตรการการคว่ำบาตรจีน ตลอดถึงการจำกัดการส่งออกเครื่องยนต์ให้กับจีน ที่นำไปใช้ในการประกอบเป็นเรือดำน้ำในชั้น Yuan Class ซึ่งจากมาตรการดังกล่าวแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อกับภาคส่วนของผู้ซื้อก็คือกองทัพเรือของไทย จนส่งผลเฮ็ดให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวข้องกับความพร้อม ตลอดถึงความน่าเชื่อถือของเรือดำน้ำ S26T ของจีนเฮ็ดให้โครงการการสั่งซื้อดังกล่าวของกองทัพเรือของไทยถูกระงับลง แต่หลังจากที่ปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูเชียเกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมา ได้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นสำหรับกองทัพในการนำใช้ระบบอาวุธอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพบ่ว่าจะเป็นของกองทัพเรือกองทัพบก ตลอดถึงภาคส่วนกองทัพอากาศ แต่ว่าในภาคส่วนของกองทัพเรือ ปัจจุบันได้กลายเป็นประเด็นที่กองทัพของไทยนั้น มีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าพื้นที่ทางทะเลในเขตอ่าวไทย ไทยมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเป็นจำนวนหลาย และเคียงคู่กันนั้นก็เป็นพื้นที่ที่มีประเด็นทับซ้อนกันกับกัมพูเจีย โดยเฉพาะแม่นในเขตพื้นที่ของเกาะกูด ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็มีการอ้างกรรมสิทธิ์ และจากสภาพความสัมพันธ์ที่เสื่อมถอยลงเรื่อยๆ เฮ็ดให้กองทัพของไทยเองก็มีความกังวลใจว่าอาจจะเกิดการแย่งชิงพื้นที่ผลประโยชน์ทางทะเลกับกัมพูเจียในอนาคต ด้วยเหตุผลดังกล่าวเฮ็ดให้การเสริมขีดความสามารถของกองทัพเรือ ก็กำลังกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กองทัพนั้นให้ความสำคัญเป็นพิเศษ จนเฮ็ดให้มีการปัดฝุ่นโครงการการสั่งซื้อเรือดำน้ำ S26T หรือ Yuan Class สำหรับกองทัพเรือของไทย โดยกองทัพเรือของไทยมีการอนุมัติสำหรับการเปลี่ยนระบบเครื่องยนต์ จากการพึ่งพาระบบเครื่องยนต์ชุดเก่าจากเยอรมนี เปลี่ยนมาเป็นการนำใช้ระบบเครื่องยนต์จากจีนแบบ 100% ในรุ่นของ CHD 620 โดยจะเป็นระบบเครื่องยนต์ในการปั่นเพื่อกำเนิดแหล่งกระแสไฟฟ้า และก็นำไปใช้ในการขับเคลื่อนระบบมอเตอร์ของใบพัดของเรือดำน้ำ ซึ่งจะเฮ็ดให้การทำงานในลักษณะดังกล่าวมีความปลอดภัยที่เพิ่มสูงขึ้น และสาเหตุอีกประการหนึ่งที่เฮ็ดให้กองทัพเรือของไทยมีความเชื่อมั่นต่อกับเรือดำน้ำของจีน ก็เนื่องจากว่าปัจจุบันระบบเทคโนโลยีทางทหารของจีนนั้นค่อนข้างจะมีความก้าวหน้าทันสมัย และก็สามารถใช้งานได้จริงในพื้นที่ความขัดแย้งหรือสนามรบการต่อสู้ บ่ว่าจะเป็นระบบขีปนาวุธ รถถัง ยานเกราะ เครื่องบินรบ ตลอดถึงเรือดำน้ำ ซึ่งตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนอีกประการหนึ่งก็น่าจะเป็นการนำใช้เครื่องบินรบขับไล่ของจีนในการเผชิญหน้ากันกับเครื่องบินรบขับไล่จากค่ายของตะเวนตก โดยเฉพาะแม่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนพฤษภาปี 2025 ที่ผ่านมา การปะทะกันระหว่างกองทัพอากาศของปากีสถาน และก็กองทัพอากาศของอินเดีย ซึ่งในครั้งนั้น กองทัพของปากีสถานนำใช้เครื่องบินรบขับไล่ในรุ่น J-10C ที่มีการติดตั้งระบบจรวดมิสไซล์แบบ PL-15E เข้าเผชิญหน้ากันกับเครื่องบินรบขับไล่ของอินเดียในรุ่น Dassault Rafale การปะทะกันดังกล่าวส่งผลเฮ็ดให้เครื่องบินรบขับไล่ของกองทัพปากีสถานที่นำเข้าเทคโนโลยีจากจีน ก็คือเครื่องบินรบขับไล่แบบ J-10 สามารถยิงสอยเครื่องบินรบขับไล่ Dassault Rafale ของฝรั่งเศสตกในระหว่างการต่อสู้ ในระยะการยิงหลายกว่า 100 กิโลเมตร ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวได้เป็นการสั่นสะเทือนวงการเทคโนโลยีเครื่องบินรบขับไล่จากค่ายของทางยุโรปและก็ตะเวนตกเป็นอย่างยิ่ง และด้วยเหตุผลดังกล่าวเฮ็ดให้ปัจจุบันความน่าเชื่อถือของบรรดาระบบอาวุธจากค่ายของจีน ถือว่าได้ถูกยกระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บ่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบตลอดถึงเรือดำน้ำ ซึ่งปัจจุบันเรือดำน้ำในรุ่น S26T หรือในชั้น Yuan Class นอกจากจะมีการสั่งซื้อจากภาคส่วนกองทัพเรือของไทยแล้ว ปากีสถานเองก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการสั่งซื้อเรือดำน้ำในชั้นดังกล่าวไปประจำการ โดยเรือดำน้ำในรุ่นดังกล่าวแม่นได้รับการพัฒนาขึ้นมานับตั้งแต่ช่วงประมาณปีพ.ศ. 2549 ซึ่งจะจัดอยู่ในประเภทของเรือดำน้ำพลังงานดีเซลไฟฟ้า ที่ออกแบบสำหรับการปฏิบัติงานในเขตพื้นที่ทะเลลึก โดยมีแฮงขับระหว่าง 3,600 ตัน ซึ่งโตเรือจะมีความยาวโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 77.6 เมตร และก็มีความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 8.4 เมตร สำหรับระบบการขับเคลื่อนจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้า ในรุ่น CHD 620 รุ่นใหม่ที่จีนมีการออกแบบพัฒนาขึ้นมาใช้งานเอง โดยเรือสามารถแล่นด้วยความไวสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 20 นอต หรือประมาณ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสามารถดำน้ำได้เลิกอยู่ที่ประมาณ 250 เมตร หรือประมาณ 800 ฟุต โดยมีลูกทีมในการควบคุมทั้งหมดประมาณ 36 นาย โดยสามารถปฏิบัติงานอยู่ใต้น้ำต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 21 วัน โดยบ่จำเป็นที่ต้องมีการโผล่ขึ้นผิวน้ำ และนอกจากนี้โครงสร้างของโตเรือก็ยังสร้างขึ้นจากวัสดุพิเศษ ที่มีความแข็งแรงทนทาน ทนต่อกับแรงบีบของน้ำในกรณีที่ปฏิบัติงานอยู่ใต้น้ำเลิก และนอกจากนี้มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรือดำน้ำที่มีความเงียบเป็นพิเศษ เมื่อเปรียบเทียบกันกับเรือดำน้ำในชั้นเดียวกัน และส่วนที่สำคัญที่สุดของเรือดำน้ำนอกเหนือจากประสิทธิภาพในด้านของการซ่อนพรางและก็การขับเคลื่อน ก็คือระบบของ S26T หรือ Yuan Class ซึ่งมันมีการติดตั้งในส่วนที่เป็นชุดหรือท่อปล่อยตอร์ปิโดจำนวนทั้งหมดประมาณ 6 ท่อยิง โดยจะนำใช้ตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตร และที่ขาดบ่ได้ก็คือระบบจรวดมิสไซล์ที่ใช้สำหรับการโจมตีเรือผิวน้ำและก็โจมตีทางชายฝั่ง ซึ่ง Yuan Class สามารถติดตั้งระบบขีปนาวุธในรุ่น YJ-82 และก็แบบ YJ-18 ซึ่งมีระยะการยิงไกลนับตั้งแต่ระยะทาง 40 กิโลเมตร ไปจนถึงระดับ 250 กิโลเมตร ซึ่งบรรดาระบบอาวุธเหล่านี้สามารถโจมตีได้ทั้งเรือรบผิวน้ำและก็ฐานบัญชาการหรือเป้าหมายทางภาคพื้นดิน และจากปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูเชียในช่วงเดือนกรกฎที่ผ่านมา ทางด้านเจ้าหน้าที่ของไทยได้มีการเปิดเผยโดยระบุว่า ปัจจุบันภาคส่วนกองทัพเรือของไทยถือว่ามีความเข้มแข็ง จนเฮ็ดให้กองทัพเรือของกัมพูเชียนั้นบ่กล้าที่จะเผชิญหน้า แต่ว่าในความเข้มแข็งดังกล่าว ก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการปรับปรุงอัปเกรดให้มีความทันสมัยสูงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะแม่นจุดอ่อนที่สำคัญของกองทัพเรือไทยก็คือการขาดแคลนเรือดำน้ำ ด้วยผลดังกล่าวเฮ็ดให้โครงการการสั่งซื้อเรือดำน้ำ S26T Yuan Class ของกองทัพเรือของไทย ได้กลับมาเดินหน้าอีกครั้ง ด้วยการเซ็นอนุมัติในการนำใช้อุปกรณ์ที่เป็นระบบเทคโนโลยีเครื่องยนต์จากจีนทั้งหมด 100% แทนที่เครื่องยนต์จากเยอรมนี